ครับ เดี๋ยวนี้ก็กำลัง
หลวงพ่อมาอยู่
ประชุมเพลิงแบบโบราณโบราณ ร่างไร้วิญญาณที่หลวงพ่อสมภารนกพุทธาหรือว่าหลวงพ่อปานเฮานะครับ เผาอยู่ข้างกุฏิเรานี่ละ เดี๋ยวนี้ไฟก็กำลังเผากระดูกขากระดูกแขน เผาหัวเรา เราก็ยิ้มไปเปื่อยนี่นะ ร่างไร้วิญญาณบ่มีหยัง เฮาเกิดมา มาแต่ตัวพี่น้อง ให้พิจารณา ใหญ่เท่าใดก็โลกใหญ่กว่านะพี่น้อง ทรัพย์สมบัติทั้งหลายทั้งปวงที่เฮาสะสมมาเอาไปบ่ได้ สิ่งที่เอาไปได้ก็คือคุณงามความดี ที่เฮาสั่งสมไว้กับพี่กับน้อง คือหลวงพ่อปาน หลวงพ่อสมภาร สันตจิตโตมื้อนี้ล่ะ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใกล้ชิดเพิ่นโดยตลอดจนวาระสุดท้าย ผมแฮ่งคิดยากว่าสิมีพี่มีน้องมาบ่น้อ มืดฟ้ามัวดินพี่น้อง พลังสายทานแห่งศรัทธาจากพี่น้อง ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ และในต่างจังหวัดลูกหลานก็ซ่อยเหลือนะครับ ทรัพย์สมบัติที่เราเฮ็ดไว้สร้างสมไว้ก็เอาไปบ่ได้ หลงเหลือไปแต่คุณงามความดี นี่คือสัจธรรม มีเกิดเป็นเบื้องต้น เป็นไปในท่ามกลาง ดับและก็สูญสลายไปในที่สุดนะครับ อันความตายใครเล่าเขาหนีพ้น แม้นยากดีมีจนพ้นที่ไหน เป็นเศรษฐีร่ำรวยสักปานใด สิ่งสุดท้ายนั่นหรือคือกองฟอน หรือว่าเชิงตะกอน ส่ำนี้
อาจารย์เนี่ย
พิจารณาไปนำ
เอาไปนำบ่ได้ดอก
บ่ เพราะฉะนั้น ฟ้าวกินฟ้าวทาน มีหยังแซ่บๆ นัวๆ ให้ฟ้าวกิน
อันนี้สดๆ ที่เห็นสดๆ
สดๆ สดๆ
ของหลวงพ่อเทื่อหนึ่งแล้วบ่
แม่นแต่ว่างวดนี้บ่มีการวางเพลิงพระคุณเจ้าคืองวดที่อยู่นาผมดอก
ของหลวงพ่อเฮา
หลวงปู่คำดีท่าสม เราละสังขารปีผ่านมา <laughs> งวดนี้รัดกุมอยู่ ย้านประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
กลับบ้านปลอดภัย กลับมาใหม่
ครับ พิจารณาไปเรื่อยๆ พี่น้องเนาะ